สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอกันที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ วันนี้ใบเตยก็จะมาทำ Pick a Card นะคะ หัวข้อ Pick a Card ที่ใบเตยหยิบมาทำก็จะเป็นหัวข้อข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้ ซึ่งใบเตยมีไพ่สามชุดสามกองทั้งหมดนะคะ ให้คุณได้เลือกกัน อันนี้กองที่หนึ่งนะคะ เป็นหมายเลขสามสิบหกนะคะ กองที่สองหมายเลขสี่สิบ แล้วก็กองที่สามเนี่ยเป็นหมายเลขสิบเก้านะคะ ให้คุณดูรูปนะ รูปไหนที่คุณเห็นว่าดึงดูดใจ ดึงดูดสายตา สะดุดใจ สะดุดสายตานะคะ คุณก็เลือกมาเลยนะคะ ใบแรกนะคะ หนึ่ง สอง และสามนะคะ อันเนี้ยจะเป็น intrusion นะคะ intrusion แล้วก็ show your support นะคะ อีกใบเนี่ย shift your energy นะคะ เลือกรูปมาเลยนะ ที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตานะคะ แล้วไปฟังคำตอบกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงของการทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่หนึ่งด้วยนะคะ intrusion นะคะ เลขนี้นะคะจะเป็นเลขสามสิบหก เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าเราได้อะไรบ้างนะคะใบเตยจะเปิดทั้งยิปซีแล้วก็ Oracle นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าดาบนะคะ ได้ไพ่พญาครุฑ ได้ไพ่ power อำนาจนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ดิวนะคะ ตกลงหมายเลขสามสิบเอ็ดนะคะ ดูจากไพ่แล้วเป็นยังไงคะ โดยรวมต้องบอกว่าพลังงานก็ค่อนข้างดีนะคะ ข่าวดีที่เรากำลังจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้ก็คือหนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือนนะคะ ที่เรากำลังจะได้รับจริงๆอ่ะมันต้องต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะมีความกังวลใจลึกๆในใจของเรานะคะ ที่เรายังไม่สามารถที่จะไปจัดการมันได้ทั้งหมด เพราะมันเป็นไพ่เก้าดาบ เก้าดาบเนี่ยมันเป็นความคิดมากเนาะ แล้วก็มีไพ่พญาครุฑนะคะ ที่เป็นเรื่องของการ protect การปกป้องคุ้มครองหรือข่าวสารด่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากำลังจะได้รับนะคะ แล้วก็ energy ที่มันเป็น power การกลับมาเข้มแข็งหรือว่ามี energy มีพลังงานของการควบคุมชีวิตอีกครั้ง แล้วก็ในเรื่องของการเจรจาตกลงหรือข้อตกลงที่เป็นผลดีที่เราจะได้รับนะ ต้องบอกว่าข่าวดีเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นกับชาวกองหนึ่งก็คือ ในเร็วๆนี้หรือในไม่ช้านี้นะคะ ความเครียดที่เก็บไว้จะคลี่คลาย โดยคุณเองเนี่ยจะได้พลังภายในกลับคืนมานะคะ การตกลงการเจรจาหรือการที่เรายอมรับบางอย่าง จะนำความสบายใจกลับมาให้กับเรา ก็คือถ้าเราหมด passion หมดแรงบันดาลใจ burnout หมดไฟในการใช้ชีวิตเนี่ยต้องบอกว่า energy เหล่านี้พลังงานเหล่านี้กำลังจะคืนกลับมาอีกครั้ง แล้วก็ intu intuition ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ ให้คุณเนี่ยเชื่อเสียงในใจของคุณเอง แล้วคุณจะได้รับคำตอบที่ดีที่สุด ใบเตยอาจจะไม่ได้อธิบายเยอะนะคะ แต่นี่คือสิ่งที่จะเป็นข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้ค่ะ สำหรับใครที่ฟังจนจบแล้วนะคะ พิมพ์ สามหกสามหก เพื่อรับข่าวดีนี้ในเร็ววันนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีค่ะสวัสดีชาวกองสองนะคะ คุณเลือก Show Your Support หมายเลข สี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าเราได้อะไรบ้างนะ ก็จะมีสิบไม้เท้านะคะ Secret นะคะ แล้วก็กับดักนะคะ แล้วก็ Game Over นะคะ ทำไมถึงขึ้นไพ่แบบนี้ แล้วจะมีข่าวดีไหมล่ะใบเตย อ่ะ ดูกันนะคะว่าทำไมถึงขึ้นหมายเลข สี่สิบแปด จริงๆอ่ะ พลังงานของเราก็ไม่ได้แย่นะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน แต่มันมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามานะคะ ทำให้เราอาจจะต้อง วิเคราะห์หรือทบทวนมากกว่าเดิมนะคะ Show your support เนี่ยมันเป็นเรื่องของการแสดงออกถึงความห่วงใยและการสนับสนุน และสิบไม้เท้าเนี่ยมันหมายถึงภาระที่หนักอึ้งนะคะ ที่เราแบกเอาไว้เนี่ยมันใกล้จะถึงจุดเปลี่ยนแล้ว แล้วก็คุณเนี่ย จะได้รับความความลับบางอย่าง หรือว่าเรื่องที่ปิดเอาไว้จะคลี่คลายนะคะ หรือความลับบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผยก็ได้ หรือเราอาจจะได้ secret นะคะอ่าทริคเล็กๆ หรือกลเม็ดหรือกลยุทธ์ในการใช้ชีวิตก็ได้ สิ่งที่เราต้องระวังก็คือระวังการตกหลุมซ้ำเดิม หรือการที่เราถูกหลอกใช้นะคะ สิ่งที่ไม่ควรอยู่ในชีวิตของเราเนี่ยกำลังจะออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นข่าวดีที่จะเข้ามาเนี่ยใบเตยมองว่าคุณกำลังจะหลุดจากภาระ หรือวงจรที่มันกดดัน แม้บางสิ่งจะจบแบบไม่ได้สวยงามมาก แต่จะทำให้คุณเนี่ยได้เริ่มต้นใหม่อย่างอิสระ คนบางคนจะเผยธาตุแท้ออกมาช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น มันอาจจะฟังดูเหมือนอุ้ยมันดีตรงไหน แต่อยากจะบอกนะคะว่าคนที่ไม่ใช่คนที่ไม่คู่ควรที่อยู่ในชีวิตคุณเนี่ยถ้าออกไปแล้วเนี่ยชีวิตคุณจะเบาสบายมากขึ้น จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา นี่คือข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ วันนี้พิมพ์ สี่ศูนย์สี่ศูนย์ รับคำทำนายดีๆนะคะ ขอให้ชาวกองสองโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองสามค่ะ Shift Your Energy นะคะ เลข สิบเก้า นะคะ เรามาดูกันว่าเราจะได้รับข่าวดีอะไรในเร็วๆนี้นะคะ แม่หมอจะไม่ได้อธิบายเยอะมากนะ คุณได้หนึ่งไม้เท้านะคะ งัดข้อนะคะ นักพยากรณ์แล้วก็ทริสนะคะ ในเรื่องของการรักษาจริงๆก็ไพ่ค่อนไปทางดีนะ กองนี้ไม่ได้มีไพ่ที่มันเป็นไพ่เสียหรืออุปสรรคอะไรให้คุณต้องมานั่งกังวลใจอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ ใบแรกเนี่ย Shift Your Energy เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนพลังงานชีวิตของคุณนะคะ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางและสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆไปเลยว่าแรงบันดาลใจใหม่ๆกำลังจะมานะคะ แล้วก็ไพ่ของแรงต่อต้านหรืองัดข้อเนี่ยมันหมายถึงการแข่งขันที่ทำให้เราต้องฮึดสู้แล้วก็ไพ่ของนักพยากรณ์เนี่ยคือการได้ความรู้ความลับหรือคำแนะนำที่ล้ำค่าสำหรับเรา แล้วก็มีไพ่ของการเยียวยาทางร่างกายแล้วก็หัวใจเข้ามาด้วยนะคะ โดยรวมนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องข่าวดีเนี่ยคุณจะได้รับพลังงานใหม่จากภายในหรือจากคำแนะนำที่สำคัญที่จะทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจเริ่มสิ่งใหม่ได้อย่างมั่นใจ คนที่เคยขัดแย้งกันหรือแข่งกันจะกลายเป็นแรงผลักดันให้คุณดีขึ้น คือในดีมีในร้ายมีดีในดีมีร้ายอะเนาะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่ามันจะเป็นเหมือนเหมือนแรงผลักดันให้คุณเนี่ยอยากจะลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดี เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ หวังว่านี่จะเป็นข่าวดีเล็กๆที่จะทำให้คุณเนี่ยชุ่มฉ่ำหัวใจได้นะคะ พิมพ์ สิบเก้าสิบเก้า รับคำทำนายดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ